ครับทีนี้ปัญหาเยอะนะครับ คุณหมอเช็คดูแล้วผิวก็บางแดง แล้วก็ปลายจมูกหดสั้นนะครับ เนื้อแข็งตึงนะครับ แล้วก็บิดเบี้ยวนะครับนะทำด้วยกระดูกเทียมมาครั้งที่ 5 แล้วนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ 6 นะ ก็คงต้องใช้กระดูกจริงนะครับนะ กระดูกจริงแท้ๆมันจะไม่ทรุดนะครับ นานๆมันจะ ไม่หดเข้าไปแบบนี้นะครับนะ มันจะทนทานต่อการแก้ไขปัญหาจมูกที่เป็นพังผืดได้ดีกว่านะครับนะครับ เดี๋ยวมาดูหลังทำนะครับ
2 3
โอเค เรียบร้อยแล้วครับ ก็หมอถอดซิลิโคนตัวหนาๆนะครับนะ ตัวยิ่งหนา มันยิ่งเลื่อนยิ่งสไลด์นะครับเนาะ เราก็หมอเปลี่ยนมาใช้เป็นกระดูกนะครับนะ อันนี้เหลือจากคนไข้นะครับเนาะ แล้วก็กระดูกให้ดูว่าความแข็งแรงมันจะต่างกันนะครับ ซิลิโคนมันจะนิ่มอ่อน กระดูกมันจะแข็งแรงกว่านะครับนะ มันก็ถ้าใครปลายทรุดแกนทรุดนะครับนะ ปลายหดปลายสั้นก็แนะนำเปลี่ยนมาใช้เป็นกระดูกซี่โครงทดแทนนะครับ จะได้ ไม่ทะลุแล้วก็ปลายจมูกจะได้องศา สวยแล้วก็องศาพุ่งเชิดขึ้นประมาณนี้ได้ทุกเคสเลยนะครับ ที่พฤกษาแกรนด์คลินิกครับ